อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับก็มาลง rank กับเจ้าเบนซ์นะครับ ลูกทีมบอกว่า Gaming ไทยนะน้องมันกลับมาเล่นก็เลยแบบให้มันมา stream ในเพจนะครับเพราะว่าพี่มีเพจ WaWa Gaming Thailand นะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้และใครอยากอยู่ทีม WaWa Gaming Thailand นะน้องๆที่เล่นหน้าไลฟ์สดกับพี่บ่อยๆนะครับ ไปเล่นกับเจ้าเบนซ์มันนะเพราะว่าพี่จะให้เจ้าเบนซ์มันเป็นคนเลือกนะ ว่าจะเอาใครมาอยู่ในทีมนะครับจริงๆอยากได้น้องๆที่ stream เกมเป็นมากกว่านะครับเพราะว่า อยากให้มาช่วยกันปั้นเพจนะครับ
Your team is banning.
ว่างๆมากด rank กับมันได้นะเพราะว่ามันเล่นคนเดียวก็หาเพื่อนไปกด3อะไรเงี้ยนะครับ
The enemy is banning.
แบนเลย แบนอะไรวะ
Please ban a hero.
Please ban a hero ลิง แบนลิง ไม่ชอบลิง
The enemy is picking.
ตอนนี้ก็ยังไลฟ์สดอยู่นะครับ นี่พี่เข้ามาอัดคลิปสักเกมหนึ่งจริงๆพี่จะอัดเชสนะอัดอันนี้ก่อนละกันเดี๋ยวเชสไว้ลงพรุ่งนี้เช้านะครับ แพทใหม่ของเชสมาแล้วนะครับลูกเล่นน่าจะเยอะมากเลยนะแล้วก็ฮีโร่อย่างเบนนี่นะครับ มาแล้วนะครับ
Gusion.
กู้เชียน
Your team is picking.
กู้เชียนกู้เชียน นี่ดีกว่าโปโปโลคูปะ โปโปโลคูปะเอาก๊อกมาก่อน <laughs> มีก๊อกนะสบายเลยนะ โปโปโลคูปะ เอ้ยคนนี้เหมือนพี่เคยเห็นว่ะ XIN เนี่ย
Claude.
คลอด
The enemy is picking.
<laughs> คล อด เอาจริงๆนะพี่ว่าคอสกับโปโปโลคูป้าแผ่นนี้โปโปโลคูป้าแม่งเหนือกว่านะคือคอสมันเหนือในอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนโปโปโลคูป้ามันได้ฟาร์มไวครับ
Valir.
พี่เล่นนาน่าแล้วรอบเนี้ย
Your team is picking.
<laughs> นาน่ายืน offlane ไม่ได้อีก มึงบ่นอะไรมึงแองเจล่า <laughs> เลือกตัวให้เขาแล้วตัวเองเลือกแองเจล่าเลยนะ ไอ้หน้าแมว พี่เล่นตัวอะไรก็ได้ น้องมาเล่นฮาริสกับแองเจล่าไปแล้ว
Angela.
ฮาริสมีฮาริสกับก๊อกแล้วครับแองเจล่าเลี้ยงคอร์สไปครับเดี๋ยวพี่ไป
The enemy is picking.
offlane แล้วกัน พี่จะเป็นม้านินมังกรโอ้ม้าไม่ได้เล่นเลยเนาะ นะครับ
Franco.
เนี่ยเลือกพี่ ลีโอมอสนี่แหละครับเพราะว่าลีโอมอสเนี่ยพี่ก็ ยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ
Harry.
Please pick a hero.
แล้วก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ ลีโอมอส
Leomord.
โคตรเท่อะบอกเลย นะครับลีโอมอส skin นี้นี่มันแบบว่าเหนือความคาดหมาย ไอเทมลีโอมอสถ้าจอแรงๆก็อันที่2นะอันบนนี่ก็จะเน้นยื้อๆช่วงต้นเกมนะ คือเอาคอร์สมาเนี่ยมันก็เล่นเดินแบบ1-3-1ไม่ได้เพราะรอบนี้ก็เป็นฮาริสนะครับถ้าคอร์สขืนไปแย่ง buff ฮาริสเนี่ยฮาริสเป็นง่อยแล้วคอร์สไม่เกิดนี่บันเทิงเลยนะ คือจริงๆอาจจะเล่น1-3-1นะครับมันต้องเป็นทีมที่มาด้วยกันนะครับไม่ใช่แบบว่า ก็ใครก็ได้อะไรอย่างงี้แบบวะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามนะครับมีวาเลียคาลีฟังโก้นะครับเบนกูซิออนฝั่งเราเนี่ยลีโอมอสนะครับก๊อกฮาริสแองเจล่านะครับแล้วก็คลอด
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
EXP from Grow ก็ EXP มันก็จะขึ้นนะครับแต่มันไม่ได้ขึ้นเยอะนะไม่เหมือนกับตอนที่มาใหม่ๆนะครับ อยู่ในซอกไม่บอกใคร ไม่โดนตัวหนึ่ง ต้องตีตัวนี้ครับจะได้ติดคิ
絶望は死よりも深い闇の深。
คารีน่าจะได้บัฟโหมาแล้วอะ เหมือนพุ่งมาแล้วอะ
邪魔する者には死を。
ไม่เป็นไร เราแรงอยู่
この剣、名はオースト。
ปูตัวที่2เกิดแล้วครับมาแล้วด้วยครับคารี โอ้ไวจัดอะไม่ทันอะพี่จะไปลาดนะเมื่อกี้
邪魔する者には死を。
เฮ้ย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  กระซวกเข้าไปหนึ่งทีสับดีครับ
First blood.
มันต้องเอาแล้วครับจังหวะนี้ไม่ได้ครับ
忠実、謙虚、勇敢、
Initiate retreat.
犠牲。
คารีครับ
An ally has been slain.
ไม่น่าจะรอดนะ พี่เข้าเลยอ่ะ พี่เข้าเลย
An enemy has been slain.
โอ้เชื่อ มีก๊อกเข้ามาข้างหลังด้วยอุ้ยเจ็บว่ะ <laughs> อุ้ยเจ็บว่ะทำไม เจ็บวะ
An enemy has been slain. An ally has been slain.
โอ้วาเลียโอ้เพิ่งเลเวล1เอง แต่เลเวล1ก็ทำเราตายได้นะ
誓いこそ私のすべてだ。
ต้องบอกงี้ก่อนเลเวล1ก็ทำเราตายได้นะ ดูดเลือดมินเนี่ยนก่อนครับ เขาวิ่งใส่เลยเขาเห็นแล้วเลือดน้อยเนี่ย
邪魔する者には死を。
เขาใส่แล้วแน่ ดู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  ไอ้ทิศใจเย็นไว้
An enemy has been slain.
ไอ้ทิศ ใจเย็นไว้ ขอย่ำหน้าสักทีเถอะ ขอย่ำหน้าสักทีเถอะ
絶望は死より
เรายังไม่มีดูดเลือดนะครับ
Launch attack!
闇の死。
ก็จะไอ้นี่นิดนึง ลำบากนิดนึง พี่แค่ประคองเฉยๆแล้วกันจริงๆควรกลับแล้วนะ
Killing spree!
แต่ว่าเหลือวาลีตัวเดียวคารีเขายังไม่มาพี่ก็เลยแบบ
Shut down! Turtle resurrecting soon.
ฝืน ปกติพี่ไปแล้วเนี่ยพี่ไม่อยู่หรอก
Initiate retreat!
<laughs> น้องบอกว่าปกติมึงไม่เคยกลับเลยนะพี่ <laughs> ปกติพี่มึงไม่เคยกลับเลยพี่ โอ้ข้างล่างเจ็บอะแล้วตรงกลาง คารีดันมินเนี่ยนมาแล้วด้วยครับ
生前は恩義に背き、死後も安寧を得られる。
พี่ว่าเขาไปเอาไอ้ปูตัวเล็กแน่เลย แต่ว่าพี่ไม่น่าจะแย่งเขาได้มั้ง
生徒は悪夢のようなものだが、
เนี่ยเรียบร้อยหายไปแล้วด้วย
すぐに楽にしてやろう。
ถอยดีกว่าครับ ไม่ฝืนไปครับฝืนไปไม่น่าจะได้อะไรครับตรงกลางเพียบเลยครับเลือดเราก็ไม่มีด้วย โอ้กลางสี่อ่ะ เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย ถ้ากลางสี่เคลียร์เลย อุ้ยเพียบเลยมันมาแล้ ว
An enemy has been slain. Double kill.
ตั้งกระถางทูบก่อนเอากระถางทูบลีโอมอสคูมันก่อน triple kill อ่ะ
Request backup.
ฮาริส triple kill อ่ะ
生前は恩義に背き、死後も安寧を得られぬ。
An ally has slain the turtle.
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเราอ่ะ ก็เอาดิมา
忠実、
Launch attack!
<laughs> ฆ่ามันเลยเนี่ยคารีเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดจัด
勇敢。
ก็เอาดิอ่ะก็เอาดิอ่ะ ก็เอาดิอ่ะก็เอาดิให้มันแน่ๆหน่อยดิอ่ะ
Launch attack!
ให้มันแน่ๆหน่อยดิอ่ะไม่กล้าว่ะ
邪魔する者には死を。
ไม่กล้าเหมือนกันแหละกลัว มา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 
絶
มา
望は死
มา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 
Mega kill!
มาย่ำย่ำ
An enemy has been slain.
เคลียร์ไวๆครับให้มินเนี่ยนเข้าป้อมเรียบร้อย
生前は恩義に背き。
Our turret has been destroyed. Team destroyed a turret.
กูซิออนครับ ข้ามฟากมาเลย กูซิออนกูก๊อกแม่งไล่ <laughs> ก๊อกแม่งไล่ยาวเลยกูซิออนโอ้มีแองเจล่าด้วยนี่หว่า ตัดให้หมดอ่ะโอ้วาเลียมา
名はオーストリー。
เฮ้ย เฮ้ย
Down.
<laughs> ไม่เห็น เห็นแค่วาเลียตัวเดียวตอนแรกอ่ะ
生前は恩義に背き、
แล้ว
死後も安寧を得る。
ไม่มีด้วยเอามีแล้ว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  ตอนแรกม้าหมดด้วยครับ
忠実、謙虚、勇敢。
ม้าหมดตอนนี้ม้ามีม้ามีตอนนี้ม้ามี
An ally has been slain.
ม้ามีม้ามีม้าหมดม้ามีม้าหมด
Enemy double kill.
อุ้ย อุ้ยเบนเบนเบนมึงใจเย็นเบนมึงโคตรแรงเลยเบนเฮ้ยโอ้โห
Down.
เรียบร้อย <laughs> ยังเจ็บ
Your team destroyed resurrecting soon.
รอเกิดครับอีก 14 วิครับ ฮาริสบวกกับกูซิออนอีกแล้วมีแองเจล่าสิงด้วย จริงๆพี่ว่าแองเจล่านี่น่าสนใจมากเลยนะครับถ้าเกิดเล่นแบบ1-3-1อ่ะเพราะว่า แองเจล่ามันเวลามันสิงได้แล้วมันน่ากลัวครับน่ากลัวครับเพิ่มศักยภาพให้นักฆ่าได้เยอะเลย
私のすべてだ。
Launch attack! Request backup!
เพื่อนบวกอีกแล้วเพื่อนบวกอีกแล้ว ให้กูได้พักหายใจบ้างเถอะไอ้ทิศ
忠実、謙虚、
พี่เอาแล้วเนี่ยเพราะว่าพี่ว่าเขาไม่กล้าเข้าอ่ะ
勇敢、犠牲。
มีฮาริสด้วย
An ally has slain the turtle.
ไปกันบนก่อนครับเคลียร์บน
この剣。
An ally has been slain.
ตรงกลาง โอ้โหบวก
An enemy has been slain.
ไปแล้ว คอสกูนี่ไงเลือกคอส <laughs> คือถ้าเขาเล่นไม่เป็นนะมันฝืนอ่ะมันไม่ได้อะไรหรอก
Initiate retreat.
誓いこそ私のすべてだ。
จริงๆอ่ะควรออกไอ้นี่ก่อนดาบเขียวแต่ว่า
Initiate retreat.
พี่ออกผ้าไปแล้วออกให้มันสุดไปเลยไหนๆก็ออกผ้าไปแล้ว
An ally has been slain.
โอ้ตรงกลางยับเลยว่ะ มาหาพี่แล้วล่ะพี่ว่านะ แอบก่อน
忠実、
เผื่อมีใครมาบอกรัก
勇敢。
<laughs> เผื่อมีใครมาบอกรักเอาหัวชนกำแพงเลยแม่งเอ้ย พี่ว่าคารีมาแน่ครับเพราะว่าคารีน่าจะต้องฟาร์ม
絶望は死
Request backup.
โอ้แม่ง
闇の死。
นิดเดียวอ่ะ เสียดาย
Request backup.
เหมือนเขาเห็นมั้ง
生とは悪夢のようなものだ。
ไม่ได้คิวเลย
すぐに楽に。
แย่จุง
Enemy killing spree.
この剣、名はオースという。
Shut down. Launch attack.
ม้าเราหมดครับเขาเลยไม่กลัวเราเท่าไหร่ แต่ว่าเราเคลียร์ไวอยู่แล้วครับ
生とは悪夢のようなものだ。
skill ทีสองทีก็หมดแล้วแล้วตรงกลางเขาเหนื่อยด้วยนะ
すぐに楽にしてやろう。
เขาน่าจะไปช่วยกลางแหละคารีนั่นไง เรียบร้อยเขาช่วยกลางพี่ตีป้อมเลย
Launch attack.
私のすべてだ。
พี่ตีป้อมเลยพี่ตีฟรีก่อนเลย จริงๆต้องมาย่ำเจ้าคารีนี่นะ
勇敢、犠牲。
เต่าจะเกิดแล้วครับ
Turtle resurrecting soon.
อันนั่นแน่ไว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 เดี๋ยวก่อนเถอะ เต่าเกิดเลยครับต้องเอาคารีเลยครับคารีแม่งไวจัดครับ อะไรอะไรอะไรทำไมอ่ะหูแม่งสะบัด อาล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 าเปิด skill มาทำไม
忠実、
เปิด skill มาทำไมจ๊ะ
謙虚、勇敢。
เปิด skill มาทำไมจ๊ะ ไล่ไล่ไล่
Slain the turtle.
ไม่งั้นเราไม่ได้เต่าแน่
生前は恩義に背き、死後も安寧を得られる。
ไม่มีอะไรเลยหมาหมดแล้วด้วย <laughs> หมาหมดแล้วด้วยหมากำลังจะหมดวิ่งมาข้างล่างก่อนแล้วกัน
邪魔する者には死を。
เปลี่ยนเลนมั่งข้างบนมันเบื่อแล้ว ข้างบนแบบ
Launch attack!
ไม่รู้ดิ ไปข้างล่างบ้าง มี ของกินเยอะแยะข้างล่างฮาริสฆ่าอีกแล้วครับ
An enemy has been slain.
生とは悪夢のようなものだ。
Double kill.
double kill ครับ
Launch attack!
โหเหลือคารีอะดิ คารีแม่งไม่ยอมตายอะ
An ally has been slain.
คอสโดนอีกแล้วคอสกู
忠実、謙虚、
โดนอีกแล้ว
勇敢。
Your team destroyed a turret.
เฮ้ยเราได้ป้อม เราได้ป้อม
Has been slain.
เราได้นี่ด้วย เราได้ buff เขาด้วยเปิดม้าเอา buff ด้วย
Killing spree.
มากูซิออนแน่จริงเข้ามาดิ เปิดม้าตี buff เลย ม้าจะหมดแล้วด้วย
絶望は死より
ย่ำย่ำ
闇の死。
ไม่เป็นไร เมื่อกี้จริงๆถ้าเราตอนที่เราเห็นเขาเนี่ยถ้าเรา ไปพุ่งใส่เขาตั้งแต่แรกพี่ว่าเราได้ฆ่านะแต่เราแบบ
Your team destroyed a turret.
邪魔する者には死を。
ห่วงบัฟ อะไรอะไรอะไร อะไรมานี่ดิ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 
絶望は死を。
มานี่ดิ โอ้ยทีเดียว เอง
An enemy has been slain. You have been slain.
โดนกัดก่อน
Initiate mega kill.
ฮาริสครับแล้วตรงนี้หมด skill กันแล้วด้วยฮาริสฟรีป่ะอู้ยังเจอวาเลียอยู่ครับฮาริส
Double kill.
double kill หลอดจะเกิดแล้วอ่ะ
Lord resurrecting soon. Your team destroyed a turret. Request backup. Request backup.
邪魔する者には死を。
An ally has slain Lord.
บวกแล้วบวกแล้วบวกแล้วไปทันไหม
Monster kill.
อะไรอ่ะอะไรอ่ะใครใครใครวุ่น อะไรลาลาลาเข้ามาเดอาอา มึงเข้ามาเดอาหมด
Initiate retreat.
skill แล้วมึงออกไม่ได้นะอา
Launch attack.
หมด skill แล้วมึงออกไม่ได้นะเอาแทงให้ เลย
An enemy has been slain.
แทงให้เลย อู้เจ็บว่ะ ทำไมฉันต้องโดนอยู่คนเดียว
Your team destroyed a turret.
นี่ครับอย่างที่บอกครับแองเจล่านี่พอแบบ เข้าคู่ได้นี่น่ารำคาญมากเลยนะ
Your team destroyed a turret.
แทงเข้าไป
You have slain an enemy.
อะไรกันนักหนาเนี่ยอะไรกันนักหนาเนี่ยอุ้ยอุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
Enemy killing spree. An
<laughs> พี่นี่แม่งตายเพราะฟังโก้3ตัวด้วย
An ally has been
ลีโอมอสเป็นแท้งครับ
Your team destroyed a turret.
แม่ง พุ่งเข้าไปทีไรโดนทุกทีเลยโดนฟังโก้ ทุกทีเลย
Your team destroyed a turret.
ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยแองเจล่ากูตีป้อมรัวๆเลย
Legendary!
แองเจล่ากูตีป้อมโคตรมึนเลย
Victory!
แม่มี2ขีดกับเขาด้วย นะเพราะว่าอย่างที่รู้กันแหละเพราะเกิดพอพี่ขึ้นแล้วปุ๊บพี่ไลฟ์สดพี่ก็ส่วนมากก็เล่นตีกับน้องๆมากกว่าแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นแรงอะไรเท่าไหร่ละ ก็ฝากเข้ามาติดตามนะครับเพจนะครับ WaWa Gaming Thailand นะครับมาเล่นกับเจ้าเบนซ์มันก่อนได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ลูกทีมจริงๆแล้วมันมีอยู่2คนนะครับก็คือเบนซ์กับซอนไอไออีกคนนึงนะครับไอไอก็ผีเข้าผีออกนะก็ จริงๆแล้วก็ถามว่ายังไงเอ่ยคือพี่เนี่ยอยากได้คนมา stream ในเพจ WaWa Gaming Thai มากกว่าครับพี่ไม่อยากให้เพจมันร้างแล้วเบนซ์เนี่ยก็เป็นลูกทีมเก่าพี่อยู่แล้วนะสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบ stream เกมนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเกม Mobile Legends ก็ได้เป็นเกมอื่นก็ได้นะครับทั้งไทยทั้งลาวนะลองมาทักมาคุยกับพี่นะ อยากเห็น ความตั้งใจก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดคนไหนที่แบบ พอเล่นด้วยกันได้แล้วไปด้วยกันได้แล้วถ้าเกิดน้องมันอยากเอาเข้าทีมนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะอย่างที่รู้กันครับทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยส่วนมากพี่ก็ให้ลูกทีมพี่มันเลือกคนเข้าทีมกันเอง นะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ